สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ OA Channel วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ใน map Skyblock นั่นเอง ซึ่งมี TJ เป็นเจ้าของเซิร์ฟนะครับ หรือ Diamond of God นั่นเอง โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
เย้ นี่
มึงตีกูทำไม
เออกลับบ้านไปนอน
ใช่
สวัสดีครับคุณ OA ครับ เอ้ยคุณ OS ครับเฮ้ยอย่า
วันนี้เรามี แขกรับเชิญครับรับเชิญพิเศษนะครับ เป็น OS นะครับคุณ OS แล้วก็คุณท็อปมากากกับ
อย่าชนมันเลย นี่ครับนี่คือสุดยอดความอลังของ
ผ่า
เฮ
ต้นไม้ตื้อดึง
กับ อะไรวะ
ฮอชแนล
ฮอ Channel ครับต้องฮ
ฮอ
ฮอปเปอร์ช
อ
ฮอหรือฮิล
แนล
Channel ถ้าเสียงดังยังไงขออภัยนะครับ
เดี๋ยวมันจะตกแล้วเนี่ย
อีกนิดเดียวก็ตกแล้ว
เฮ้ยถ้าเกิดตกมานี่ต้องตัดคลิปเลยนะ <laughs>
ถ้าแหลกยังไงก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
เฮ้ยอะไรตก
คัดครับ โอเค เมื่อกี้เกิดอาการขัดข้องกันนิดนึงนะครับ เมื่อกี้พอดี OS มันตก
แล้วโอเอสอ่ะ
OS ตกลงมาช่างแม่งเลย
โอ้ยตกช่างแม่งเอาตัวรอดเป็นยอดดี
เอาตัวยอดดีครับ
เดี๋ยวเราไอ้นี่กันก่อน เรามีของอยู่แค่นี้ เรายก
แป๊บนึงเดี๋ยวครับที่คุณให้
ไหนแค่นี้ มีเป็นเยอะ
อะไรใครเรื่องมาก
เดี๋ยว ทำไมเข้าเกมไม่ได้เข้าเปิดกล่องไม่ได้วะ
มันแหลกไงถ้าเซิร์ฟแหลกขอเอ้าเติร์ดเอาไม้คืนมา
ไม่ใช่ มันยังไม่ได้ให้โอพี เดี๋ยวเติร์ดชื่ออะไรอ่ะ
Hello Father
เติร์ดชื่อเตยถามไป
Hello Father
ใช่ลูก
ไอ้สัส
เออเติร์ดมันชื่ออะไรเนี่ยมึงจะถามมันทำไมนักหนา
หมายถึงในเกมเอาเฮ้ยตีผิดคนหมายถึงในเกม
อ๋อ โอ้ย
ตีตกเฮ้ยอย่า
ตก
เฮ้ยมีแชปแดงมีแชปแดง
เหรอ ตกเหรอตก
เนี่ย
อะไรวะ
โอเคนะครับเมื่อกี้เกิดอาการขัดข้องทางเทคนิคนะครับไม่ใช่
เอาลืมให้
OS ตกแล้วครับไอ้คราวนี้เจ้าของเซิร์ฟตกเองนะ ใช่ไหม
ไปขอตัดคลิปหน่อยจะไปช่วยชีวิต OS กลับขึ้นมา
เดี๋ยว โอเคเขาตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับณวันนี้คุณ Hello Father ได้ตกลงไปหรือ Ho Channel เฮ้ย Ho Channel ได้ตกลงไปแล้วนั้น
Hello ฟัง Hello ฟัง
โอเคครับคุณผู้ชมคราวนี้ Os Caster แม่งลงไปแล้วอ้าว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ย มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
เฮ้ยตก
เล่นกันดีๆดีวะ
กูมี
อะไรเฮ้ย
โอเคแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft แต่
OS จะตกนะ อุตส่าห์ชูชีวิตมันได้
เฮ้ยกูยังไม่
Skyblock นั่นเอง เดี๋ยวเรามา
เกมสกายเลย
ตอนนี้เรารอคุณท็อปอยู่นะครับ ว่าคุณท็อปจะมาเมื่อไหร่
กูมานานแล้วครับ
แล้วมึงอยู่ไหนครับ
เฮ้ย OS อย่า OS จะตก
เป็นหลังเนี่ย
ไหนครับ
OS เดี๋ยวกูจะช่วยชีวิตมึงเอง
เดี๋ยวข้าทำมานี่ให้
ไหนวะไอ้ท็อปอยู่ไหนวะ
มองไม่เห็นกูจริงดิ
ถอยไป
bug เดี๋ยว bug
เฮ้ยเฮ้ยสร้างอะไรของเจ้าเนี่ย
โอเคเมื่อกี้เกิดอาการ bug นิดหนึ่ง
ที่ปั๊มหินไง
แน่ใจนะว่าที่ปั๊มหิน
กูว่าให้ท็อปทำดีกว่า
ไอ้ท็อปทำอ่ะใครชื่อท็อปกูคิริกายะคัสโต
โหชื่อแม่งมาแล้วภาษา
นี่นี่สิ
ใช่
ญี่ปุ่นเลย แล้วกูนี่อะไรเนี่ยคาริกาโตะ
วางตรงนี้น้ำแข็งไม่ใช่ลาวาน้ำแข็ง
โอ้ใครตี
เฮ้ยโอเอสขึ้นมา
ใครตี โอเอสเดี๋ยวโอเอสเดี๋ยว
OS
โอเอสเดี๋ยวดันโอเอสก่อนดันโอเอสก่อน
ขึ้นมา OS OS ขึ้นมา
Online Station
ได้ตกหลุมพราง
ก็คลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับพวกผมสองคนด้วยนะครับ ผมได้สมัครเข้าออนไลน์
จะแสดงอะไรดีๆเลยนักหนาวะเนี่ย
ไอโอเอสขึ้นมา
ผมเข้าสมัครเข้า Online Station แล้วนะครับ แล้วก็คุณเติร์ดหรือฮอ
เดี๋ยวแล้วลาวากับน้ำแข็งหายไปไหน
หรือโฮ Channel นะครับ
ไอ้น้ำแข็งวางไว้ตรงนี้ น้ำแข็งวางไว้ตรงนี้ตรงนี้น้ำแข็งไม่ใช่ว่าเปียอุดสิวะอุด
Channel อุดอูด เฮ้ย ตรงนี้ด้วย
เดี๋ยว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 
เอ้าโอเอสแก โอ้ยว่ายน้ำไป
โอเอสโอเอสใจเย็นโอเอส
เฉพาะโอเอสจะตาย
โอเอสจมน้ำ โอเอสจมน้ำ
ตก
โอเอสโอเอสขึ้นมา
เดี๋ยวโอ้ยจมนะ
โอเอสมึงขึ้นมาเฮ้ย
มึงยิ่งมึงดันมันลงไปมึงยิ่งขึ้นไปโอ้ย
เฮ้ยโอเอสรอดตายเว้ย
ไม่แต่กูไม่รอดไง
ทำไม
เอาเรื่อง
อาชีพเป็นไม้
โอเค แม่งตายไปหนึ่งรอบแล้วกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งคิดสั้นโอ้ย
950รอบ
หัวหอมแบบตัวแบบ
โอเอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ถ้าจะเสียสละ
ทำไมมันกินเนี้ย
เจ๊
หนังอย่างบ้านเนี้ย
เฮ้ย
กินแล้วผมไม่ดูเลย
เยี่ยม
โอเอสเฮ้ยโอเอสรอดเว้ย เสียสละครับผมเสียสละ
เชมา เสียสละ เออโอเอสมันจะตกไปแล้วก็ต้อง
โอ้ยจะตกไปแล้ว
เฮ้ยโอเอส
ค่อยๆนะพวก
ค่อยๆนะพวก
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
เฮ้ย
อ้าวเติร์ด
เย้
อ้าวเติร์ด
เฮ้ยโอปินไรลาวโอเอสกูจะตรงนี้แหละถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นมา
โอเค เดี๋ยวผมชอบอะไรกันชอบพาสั่ง
ไปเฮ้ยเดี๋ยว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  เติร์ดเติร์ดเติร์ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รอด ไม่รอดชัวร์
กูว่าไอโอเอสไม่รอดใครแม่งคิดเอาโอเอสมาวะเนี่ย
อะไรไม่รอด โอเอสมันไม่รอด มึงอะ
ใครคิดอย่าให้รู้นะ
เออใครคิดจะให้รู้ไอ้คนนี้มันชื่อทีเจ
ไม่ใช่
ไม่ใช่กูจำได้เอาได้หินหนึ่งขอบคุณมาก
ไม่รอดชัวร์ไม่รอดไม่รอดเลย
เฮ้ยนี่ไงที่ปั๊มหินขั้นเทพ
เฮ้ย โอเอส
เฮ้ย OS OS อย่ามาเดินเบียดเฮ้ย OS ได้
เขาว่าทำ บ้านให้มันเถอะ
OS แลกอะไรได้บ้างเนี่ย
หนังสือที่เขียนแล้ว
เออผมไม่เครียดเลย
หนังสือนี่
ไม่มึงถามว่าเราจะเอาหนังสือไปจากไหน
ใครมีไม้บ้าง
เอ้ยคำถามคือเมื่อไหร่มึงจะตัดไม้กัน
กูตัดไม้จะ
กูตัดนานแล้วครับพี่
ไปตัดข้างบนดิ
กูตัดบนนานแล้วครับพี่
กูจะไปยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเขาว่าต้องทำบ้านให้เป็นแล้วอะ
วางบล็อกที่พี่ เฮ้ยไม่เอา
เรามี sapling มาเนี่ยอยู่ในกล่อง
โอ้ยไม้ร่วงชิบ
ไม้ไหม
ไอ้ท็อปเจ้าข้าข้าพเจ้าเมื่อกี้
หาย
อะไรวะ เฮ้ยทำไมมึงไม่ set spawn ให้หวา
แล้วก็กูเซตแล้วนะครับ
ทำไมกูตกรัวๆเลยเนี่ย
เออทีเจทำไมกูก็ตกรัวๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าชนโอเอสนะข้าจะสร้างบ้านให้โอเอส
เดี๋ยวกูจะ set spawn ให้ทุกคน
อยู่คนเดียวอยู่ลำพังงั้นมึงร้องล่ะ
เฉยๆไปไหมโอเอส
spawn ท็อป
ร้องวะล่ะ
spawn จูเนียร์
ไม่ท็อปเดี๋ยวรายการคุณติดลิขสิทธิ์
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เฮลแล้วใครมันทำอะไรเนี่ย
มันตั้งแต่ OS แล้วมั้ง
เฮ้ยมึงเอาออกไป
ทำบ้านให้โอเอส
เดี๋ยวค่อยสร้างตอนที่เรามี background อยู่ข้างหลัง ไม่ใช่ background ดิตัวอะไรนะ
แบบ
เอ้าใครทุบออก
ที่ว่าที่เอาไว้แปะกระดาษให้มัน
ใครทุบออกไอ้
โอ้ย
แน่นๆนะ
ทีเจมึงทุบออกทำไมอ้า
เอา
ตี
เอา
คือผม